พระตอนกลางวันกันทุกคนนะก็ตอนนี้มิสเตอร์แฟรงค์กำลังขึ้นห้างนำทางไปก่อนนะ
เฮ้ยไอ้ใหญ่มันมาแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มิสเตอร์แฟรงค์มันจะขึ้นมาเปล่าวะ
อย่าอย่าตื่นอย่าตื่นอย่าอย่าอย่าไม่ใช่มึงอย่าลง
เฮ้ยเราไปทำอะไรวะ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่น้องหลง
ระวังเฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยใหญ่มีสมิงพานนะวะ
เฮ้ยมันมาเนี่ยวะมันมันมาเนี่ยวะเฮ้ย
มาเจอมัน หยุด
เฮ้ย สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านะอาทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยตอนนี้ผมก็ไม่มาคนเดียวทุกคนผมมาคนนี้ครับ
สวัสดีครับจากช่อง มิสเตอร์ แฟง นะทุกคนยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่อง มิสเตอร์ แฟง เยอะๆนะครับให้หนึ่งแสน subscribe ทุกคน
ครับผมทุกคนครับวันนี้มิสเตอร์แฟรงค์พาผมมาที่ชายแดนใช่ไหมที่เป็นห้างที่เราเคยเจอสมิงไม่รู้จะทั้งสมิงพระทั้งสมิงอะไรนะที่มันอยู่ในป่าแถวนี้ใช่ป่ะมิสเตอร์แฟรงค์เล่าให้ฟังว่ากลางคืนน่ะมันน่ากลัวไง
ใช่ ใช่ คือมันน่ากลัวมากคือพันหวังก็โดนพี่ดูก็โดน
พันหวังนี่คือเป็นรู้จักกันใช่ป่ะ
คือรู้จักเป็นนายพรานที่เขาเคยมานั่งห้างตรงนี้แล้วเขาเคยยิงสมิงตัวนี้กับปืน
อ๋อเป็นนายพรานในป่าเดินป่าประจำอยู่แล้ว
ใช่แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะขึ้นบนห้างเนี่ยเอายากันยุงทาก่อนเพราะว่ายุงมันเยอะมากแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยใช่กลางคืนเนี่ย
อ๋อ กลางคืนนะ ถ้าเราก่อไฟได้ไหมกลางคืนอะ
ถ้าเราก่อเนี่ยเราต้องก่อข้างล่างนะขึ้นไปก่อบน ห้างไม่ได้
ข้างล่างโดนกินดิสมิงอะ
ใช่ไงแล้วก็เสี่ยงเหมือนกันนะ
ก็เห็นมิสเตอร์แฟรงค์เล่าให้ผมฟังว่ากลางคืนอะพี่ดูพันหวังอะคือแบบมาสู้กับสมิงที่นี่ใช่ไหมแล้วก็เจอน้องหลงเคยสู้ใช่ป่ะ
ใช่ น้องหลงก็เคยสู้น้องนันก็เคยสู้
ใช่ป่ะ น้องนันก็เคยคือไม่ผมไม่รู้ว่าครั้งนี้ที่มากับมิสเตอร์แฟรงค์อะจะเจอหรือเปล่า
ใช่
ก็ไปดูอีกทีทุกคนว่ามันจะออกมาให้เรา ฟัดไหม
อืมถ้ามาเนี่ยเดี๋ยวคืนเนี้ย
มีอะไรบ้าง
ผมเนี่ยจะผูกมันกับเชือกลงอาคมแล้วก็เอามีด
อ่า ฟันซ้ำไปอีก
เนี่ย จัดเลยอ่ะ
โอเคทุกคนงั้นก็ ไปดีกว่าเดี๋ยวมันจะดึกมากกว่านี้ไป
ไป ใช่ไป
โอเคทุกคนตอนนี้ผมกับมิสเตอร์แฟรงก์ก็มาถึงณห้างที่เราสองคนเคยมาเจอสมิง พระตอนกลางวันกันทุกคนนะก็ตอนนี้มิสเตอร์แฟรงก์กำลังขึ้นห้างนำทางไปก่อนนะผมก็อยู่ข้างล่างดูลาดลาไปก่อนทุกคนรอบๆก็เมื่อกี้มันจะเจอเสื้อใครไม่รู้ทุกคน ซึ่งมันตกอยู่ไม่ห่างจากห้างมากเท่าไหร่นะ ทุกคนดูเป็นซากเสื้อเหมือนมีการ ทิ้งไว้แบบว่ารีบมากคนถอดเสื้อแบบว่ากลับด้านหมดเลยนะคนนะ ก็ไม่รู้ว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อใครแล้วก็ มีใครมาบริเวณนี้หรือเปล่าว่ามันไม่ใช่ของคนหรือเปล่าเป็นของใครหรือเปล่าทุกคน มิสเตอร์แฟรงค์
ว่า
ระวังนะ
มาเลยขึ้นมาเร็ว
โอเค
มันอันตรายนะเว้ย
ไปทุกคนผมตามมิสเตอร์แฟรงค์ขึ้นไปนะเจอกันข้างบนบนห้างทุกคน จะไม่เงียบอย่างพอสัน
มันเงียบแบบนี้แหละ
ทุกคนตอนนี้กี่ทุ่มแล้วสัน
สามทุ่มยี่สิบ
สามทุ่มยี่สิบมาแต่ว่าบรรยากาศดูเงียบสงัดนะแล้วก็ได้ยินเสียงเสียงมันเครียดเหรอ
ไม่ใช่เสียงเขียดเขาเรียกว่านกตบยุง
คือนกอะไรวะ
ไอ้นกตบยุงเนี่ยมันจะหากินพวกปลาไง
ตอนกลางคืนนะ
ใช่
ทุกคนคือตอนเนี้ย ที่ผมเห็นอย่างแรกคือเสื้อที่ผมเห็นตรงข้างล่างห้างอะใช่ปะ
อืม
มีเสื้อใครไม่รู้คือผมหลอนนะทุกคนนะ ซึ่งตรงเนี้ยก็แทบจะไม่มีใครมานอกจาก
ไม่มีไม่มี
มิสเตอร์แฟรงค์กับพวกพี่ดูปะ
ใช่
จันดูแล้วก็พวกน้องนันที่เคยมากับมิสเตอร์แฟรงค์เฮ้ย อย่าเขาบอกเขาป่าได้ยินเสียงอย่าทักใช่ปะ
ไม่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 ทักเขาบอกเขาบอกว่าเข้าป่ามาถ้าได้ยินเสียงอะไรให้เงียบ
มันเริ่มมันเริ่มถี่ขึ้นนะวะสันมันจะแฟง
อะไรนะ
มันเริ่มถี่ขึ้นนะเสียงอะ
คือ
มันเริ่มถี่ขึ้นนะ อย่าอย่าทักอย่าทักอย่าทักทุกคน เราพยายามจดจ่อกับสิ่งที่เราจะมาหา
ระวังนะ สมิงตัวนี้แม่งมันแปลงกายได้โคตรเยอะเลยใหญ่
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ตรงพุ่มไม้ทุกคนมันเสียงตรงพุ่มไม้ทุกคน
พุ่มไม้นั่นน่ะ
เนี่ยผมมีลางสังหรณ์ตั้งแต่เจอเสื้อคนแล้วทุกคน เสื้อที่เราเห็นอะเจอตั้งแต่เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยไอ้ใหญ่มันมาแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีแฟงมันจะขึ้นมาบอกวะ
อย่าอย่าตื่นอย่าตื่นมันขึ้นไม่ได้
เฮ้ยมันเรียกเหรอ ทุกคนมันเรียกมันจะแฝงหรือเปล่า
มันเรียกอยู่แล้วไม่ต้องกลัวยาย
ทุกคนคือ ตอนนี้เรา เรา
ไม่ใช่พันว่าง ทุกคนเหมือนมันแค้นใจพันว่างมากอ่ะ
โดนมาทำร้ายไปเหรอ
ใช่พันว่างเคยโดน มันเนี่ยโดนพันว่างยิงกับปืน
ตัวนี้นะ
ใช่ มันก็เลยแค้นใจพันว่างมากเนี่ยมันมันเรียกเนี่ยจะดูดิคืนนี้มันจะมีกลยุทธ์อะไรของมันมาเรียกเรา เราจะยินส่องมันแบบเนี้ย
เฮียหน้าโคตรหล่อเลยวะสัน
มันเรียกแบบนี้แหละไม่ต้องกลัวหรอก อย่าไปกลัวมัน
ทุกคนคือตอนเนี้ยเราอยู่สูงพอสมควรนะประมาณสิบเมตรได้ป่ะพะสัน
ได้
ไม่จะแฝงได้ป่ะ
สิบเมตร
ได้ป่ะคือตอนนั้นเรามั่นใจว่าถ้ามันขึ้นมาเรามีทั้งเชือกอาคมนะ
ได้ได้ได้
เชือกอาคมทำให้แบบว่า ขอตั้งท่าทีโทษนะเดี๋ยวมันจะพาตกไปทุกคน
ใช่
เฮ้ยท่านเป็นปีนบอกว่าแฟง
อย่าไปกลัวมันเรามีเชือกลงอาคม เราต้องเงียบๆรอดูการกระทำมันถ้ามันขึ้นมาเราฟาดมันกับเชือก
มีดก็มีใช่ไหมมีดพกขึ้นมาโอเค
มีดก็มีหนังกระติกก็มีไม่ต้องกลัว
มันไม่มีค่าทีว่าจะกลัวนะดูดิ
อย่าได้ปลิงนะบ้า นะบ้ามาใส่ท่อบ่
มาสันบอกว่ามาสันไม่กลัวนะมันขึ้นก็ขึ้นมานะ
ไม่เป็นไร ถ้ามันกล้าขึ้นก็ลอง เต็มที่มันก็ได้อยู่แค่ข้างล่างอ่ะใหญ่
มันล้อมันล้อแล้วลงไปมากกว่าใช่ไหม
ใช่ ดูตามดิโคตรน่ากลัว
เฮ้ยมันสมิงแก่สมิงผู้ชายใช่ไหม
มันเป็นสมิงแก่ไอตัวเนี้ยมันแปะ
เสียงมันจะ
คือมัน
ห้าวๆใหญ่ๆอ่ะ
คือมันแปลงร่างได้หลายอย่างมาก
ใช่หรอ
มันแปลงกายได้แบบ
มันจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเด็กได้หมดใช่ไหม
โคตรน่ากลัวเลยนะ ใช่
พยายามไปจะแฟนเขาอยู่อย่างนี้แย่นะ
เราอยู่อย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้น
มันยังไม่ค่อยน่ากลัวหรอก
มันจะแฟนต้อง จัดการหาวิธีจัดการไว้ให้เด็ดขาดอ่ะ ให้มันไม่กล้ามาแย่มาเราอ่ะ
ไอตัวเนี้ยมันไม่เข็ดไม่หลับหรอกโดนไปหลายรอบแล้ว มัน
ซึ่งตอนเนี้ย
คือมันติดใจพันหว่างอย่างเดียว
เราคิดว่า ที่ทำมันเจ็บหนักใช่ไหม
ใช่ โอ้โห
เฮ้ยเราแย่วะ
มันเลยไปเรื่อยอะ
อะไรวะ
มันมุดไปใต้ห้าง เราต้องระวังตัวแล้วล่ะ
ว่ามาปุ๊บเห็นเลยอะ เห็นว่าเป็นเสื้อใครไม่รู้ตกเหมือนมันกันแบบหนีโดนทำร้ายหรือเปล่า
เนี่ยอยู่ใต้ห้างเนี่ยเชื่อดิ ก็ทุกคนครับ ผมจะบอกให้นะทำไมเพื่อนผมเรียกผมว่าวสันต์นะผมเนี่ยชื่อจริงชื่อวสันต์
อ่าอธิบายก่อน
ผมเนี่ยชื่อจริงชื่อวสันต์เดี๋ยวบางคนงงว่าเรียกใครวสันต์ผมเนี่ยชื่อจริงชื่อวสันต์นะทุกคน
วสันต์ใช่ครับผมชื่อเราคุ้นเคยกับชื่อเดิม
เฮ้ย เนเมบุกด้านนี่ให้ท่อเนเมดับลีเยอะปะเนี่ย ไม่ได้กลัวเลย
ยุงเยอะมากทุกคนตอนเนี้ย ตอนตอนนี้คือ
เนี่ยทุกคนเรามีมีดพร้อม
มิสเตอร์แฟรงก์ก็เตรียมนะเตรียมมีดเตรียมเชือกอาคมพร้อมนะ
เตรียมเชือกอาคมพร้อมพร้อมบวกตลอดอะ ถ้ามันขึ้นมา
มามามาทุกคน
อย่าไปกลัวมันมัน กิบะ
คือมันอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยมันเริ่มเพิ่มความรุนแรงทุกคนซึ่งมันก็ไม่ไปไหนมันวนเวียนใต้ห้างใช่ไหม
ใช่
วนเวียนใต้ห้างเพื่อแบบร้อยเราเผลอลงไปหามันเงี้ย ร้ายทุกคนมันมีแผนของมันนะ
กิบะ
มันคลั่งไงวะสัน มันคลั่งไง
มันคลั่งเพราะว่า
มันแบบโกรธแค้นมากอะ
มันยังแค้นใจพลันว่างไง
ที่ทำมันเจ็บใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวลองเงียบๆดิ ดูดิมันจะมีกิริยายังไง ถ้าเราไม่ลงอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้ต่อให้มันคลั่งก็คลั่ง สาคูเหรอวะ ให้มันคลั่งไป
มันจะพาพวกเราเนี่ยมันจะมีพวกมันบอกเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่ต้องกลัว มันจะคลั่งอะไรก็ให้คลั่งไป
มันจะแฝงพอรู้ไหมไอ้พวกนี้มันเกิดจากอะไรไอ้พวกที่สมิงสมิงพวกเนี้ยมันมันเป็นที่มาไง
เกิดจาก พวกเล่นของไง
ใช่ไหม
ของเข้าตัวอย่างเงี้ย ไปทำผิดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเข้าตัว
สุดท้ายก็เหมือนแบบตัวเองโดนเวรกรรมที่ทำไว้อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ เฮ้ยเสียงดังมากอะ
เสียงพวกคลานเหรอเสียงมันคลานเลย
ก็ตัวเด็กไง
เสียงใครวะ มันมาแล้ว
เกีย
โอ้
มันจะคลั่งก็ให้มันคลั่งไป อย่าไปกลัวมัน มันจะคลั่งก็ให้มันคลั่งไป
เนี่ยให้มันค้างอยู่ก่อนจนหมดแรงอ่ะเอาดิ
ใช่
ดิมันจะหมดเลยตอนไหน
เดี๋ยวถ้าผมอดทนไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวผมลงไปสู้มันแน่นอน สมิงตัวเนี้ย
อย่าเสี่ยงนะอย่าเสี่ยงนะครั้งก่อนก็แย่นะครั้งก่อนมีสองตัวที่มา
มันตามหาเด็กพลันวัง
มันจำชื่อได้ด้วยนะ
ใช่
คือมันสามารถปลอมได้หมดถ้ามันปลอมตัวเป็นพันว่างมาเราก็ไม่รู้นะใช่ปะ
ใช่ไงมันแปลงได้หลายคน
เหมือนมันได้กลิ่นเราเราเราปุ๊บมันได้กลิ่นแล้วถึงออกมา
หากว่าเดี๋ยวมันจะไปไหนก็ว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคลานไปแล้ว
ไหนวะ ไหนวะ
คลานไปแล้ว
ไปห้างเหรอ
ใช่มันคลานอยู่บริเวณแถวนี้แหละระวังเถอะสมิงตัวเนี้ย ก็ก็เนี่ยแฮปอ่ะ ระวังเราต้องระวังตัว
มันก็คือบรรยากาศดูหลอนเลยทุกคน ผมตกใจนะตั้งแต่เข้ามาคือ เฮ้ย
เสียงใครมาเรียก
ใครวะ เฮ้ยได้ก่อได้ก่อ
จ้ะ
ได้แฟง
เฮ้ย ยายจำไม่ได้เหรอ
ได้ก่อ เฮ้ยน้องหลงนี่
ใช่
ใช่เปล่า
ไม่ไม่ยาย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 
เฮ้ยน้องหลง น้องหลง
ยายยายยายไม่ใช่มึงอย่าลง
เฮ้ยน้องหลงมาทำอะไรวะ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่น้องหลง
จ้ะเลยเลยบ่
มันไม่ใช่มันไม่ใช่
น้องหลงมาทำอะไร
ไม่ใช่น้องน้องหลงไม่ใช่แบบนี้ยาย
เฮ้ยเขาจะตามออกมาก็ได้น้องหลงเคยมาไหมเหรอ
ไม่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 น้องหลงเคยมาแต่น้อง น้องหลงไม่ได้ตัดทรงนี้
อีเจอีบ่จ้ะ
น้องหลง
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
แฟง
เนี่ยอย่าเชื่อมันกูเป็นคนพาน้องหลงไปตัดผมเองไม่ใช่ทรงนี้
เฮ้ย
ดูแขนมันดิดำปิดขนาดเนี้ย
ไหน
สังเกตดิ
จ้ะ
น้องหลงว่าเฮ้ยลงมาดูก่อนหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ใช่น้องหลงไอ้ยาย
เอดกีอีลีจ้ะ
มันบอกว่ามันอยากกลับบ้านไม่ใช่ บอกแล้วมันแปลงกายได้หลายอย่างไอ้เนี่ยอย่าไปเชื่อมัน ดูตามันดิ
เฮ้ยถ้าเป็นอะไรขึ้นมาน้องหลงแย่นะเว้ย
ไม่ใช่น้องหลง ไม่ใช่น้องหลงน้องหลงไม่ได้มากับเรา
หลง
ไม่ใช่ มึงอย่าไปเรียกตรง ฮาดาบะ
อะไรวะ
ไม่ใช่
นั่น
นั่นบอกแล้วไม่ใช่น้องหลง
นี่เสียงคำรามเลย
นั่นไงมึงเชื่อยัง ว่าไม่ใช่น้องหลง
คือมันทำยังไงให้เราตายใจอะ
บอกแล้วมึงอย่าไปหลงเชื่อไอ้สมิงตัวเนี้ย
มันทำให้เราตายใจแบบ
กีบะ
ดีกูไม่ลงไปเมื่อกี้กูแบบใจหายใจคว่ำมันคือคือน้องหลงตามเรามาสิ
ไม่ใช่น้องหลงไม่ใช่น้องหลง ไอ้เนี่ยมันแปลงกายได้หลายอย่าง
มึงถามมันต้องการอะไรวะแบบว่าให้มันแบบว่าจบสิ้นจากการล้างแค้นอย่างเงี้ยต้องทำไงวะ
ก็บอกว่ามันจะเอาชีวิต พลานว่างพลานว่างเคยยิงมันกับปืน
แต่ว่าปืนทำเหมือนมันมีลูกอาคมแน่ถึงยิงแล้วมันไม่เป็นไรเลยอะ
มันเป็นดิมันเจ็บสาหัสทุกวันเนี่ยมันก็เลยแค้นเนี่ยมันก็คิดว่าพวกเราเป็นพลานว่าง
เจ็บเลยเหรอ ฟังใจ มันยืนไหมมันยืนไหมมันยืนไหม
ไม่รู้มันจะทำอะไรของมัน
มันขึ้นมาดินะจริงอะ
มันไม่กล้าขึ้นหรอก
ลองท้าทายดิอะให้มันดูดิให้มันแค่ไหนกันเชียววะ
มันไม่กล้าหรอก ฮันเอาไว้ปะดำไม่ใช่ไปไหน คลานไปใต้ห้างแล้วล่ะ ต้องระวังตัว
คือตอนเนี้ยปัญหาคือ มันมีมากกว่าหนึ่งตัวหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะ
มันมันมีตัวเดียวแต่มันเก่งมาก
ซึ่งตอนนี้ผมเมื่อกี้ที่เห็นเป็นน้องหลงคือผมตกใจคิดว่าเฮ้ยน้องหลงมาจริงนะเว้ยแต่ว่าแม่ง
ไอเนี่ย ใช่
จ้ะ
ให้ไม่ได้เฮ้ย
นาน
มาแล้วเฮ้ย
เห็นไหมเล่า กูบอกแล้ว
อีเจอีบ่
เมื่อกี้เราโง่วะแบบว่ามาสองรอบสองก็ต้องจับได้แล้วเปล่าวะ
ทำทำ นี่ถ้ามึงมากับพวกน้องนั้นเนี่ยกูว่ามึงลงไปแน่
กูเสร็จกูโดนแน่
ถ้ามึงมาพวกน้องนั้นเนี่ยมึงโดนแน่มันหลอกล่อมึงเนี่ย
มือฮัลโหล
เห็นไหมมันหลอกล่อให้ลงไปเรียกมึงเห็นไหมเรียกเสียงนิ่ม
บอกใครเหมือนได้ยินว่าเหมือนแม่ให้มาตามเหรอ
ใช่มันบอกว่ามันหิวข้าวแล้ว
ฮีโร่วิตามิน
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องหลง
ซึ่งตอนนี้น้องหลงจะเดินมาไหวเหรอวะใช่ป่ะสามสี่ทุ่มเงี้ย
น้องหลงมาไม่ถูกสามสี่ทุ่มอย่างเงี้ย
ฮัลโหลหมอ
คือ นะเห็นไหมล่ะ
เริ่ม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 เสียเริ่มเริ่มเสียแล้วเริ่มหัวร้อนแล้วเว้ยเฮ้ย
หัวร้อนดิ
โอ้ยต่อวะมิสเตอร์แฟรงค์ ตอนนี้คือลำบากใจมากนะ
เศร้าเลยนะคว้า
เฮ้ย เฮ้ย
ได้
มันโหดหนักแล้วมันจะแฝงไม่ได้แล้ววะ
มึงจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
มันจะ
ไอ้ใหญ่
จ้องจู่โจมเลยวะ
เดี๋ยวมึงอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวกูจะลงไปปราบมัน
เฮ้ยไม่เอา เฮ้ย
เห็นไหม เก็บอะ
เฮ้ย มึงคนเดียวไม่ได้เว้ยมันอันตราย
มึงรออยู่นี่แหละมึงเชื่อกูไม่งั้นอ่ะ
มึงไหวเหรอ
ไว้หากูสักเว้ย ใหญ่ต้องปราบมันอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวมึงรอกูตรงนี้ เดี๋ยวกูจะลงไปปราบกับมัน
เอาที่
เออรออยู่นี่แหละ
คน เฮ้ยจะดีเหรอวะ
ดี
แล้วก็ ให้ผมอยู่ข้างบนคนเดียวตอนนี้นะแล้วก็มิสเตอร์แฟงบอกว่าจะรอให้มันออกมา เพราะว่าเราจะจับมันข้างหลังนะทุกคน ให้ผมอยู่ข้างบนคนเดียวแล้วก็ มิสเตอร์แฟงเป็นเหมือนแบบ ไปรอซุ่มข้างล่างเพื่อรอมันจังหวะมันเผลอออกมา ใต้ห้างนะมิสเตอร์แฟงก็จะเอาเชือกอาคมมัดตัวมันนะทุกคนนะ ผมพยายามดูข้างบนนะทุกคน ตอนนี้คือมันวางแผนนะเพื่อจัดการกับมันทุกคน กำลังรอมันออกมาทุกคนนะตอนนี้มันยังไม่ออกมานะพี่ ทุกคนทุกคนทุกคนมันออกมาทุกคนมันออกมามันออกมาแล้ว แบบเงียบมากเลยมิสเตอร์แฟง ท่องคาถาแล้วก็ใช้เชือกอาคมนะทุกคน มาขึ้นมามึงขึ้นมาเลย มึงขึ้นมา มึงขึ้นมา มา ขึ้นมานี่ ขึ้นมาเลย มันก็ไม่กล้าขึ้นมาทุกคน เอาเฮ้ยเอาแฟงเอาเอาเลยเอาเอา ระวังเพื่อนระวังเพื่อนมิสเตอร์แฟงระวังนะระวัง ไหวเปล่าไหวเปล่าลงไปช่วยเปล่า
ไว้ไว้
ไหวเปล่า
ไว้
คนมิสเตอร์แฟงไหวนะทุกคนนะ เอา ก่อนใช้ท่องคาถาใช่เปล่า
ท้องแล้วท้องแล้ว
คนมิสเตอร์แฟงก็เหมือน แผนเราได้ผลทุกคนนะได้ผลนะ มิสเตอร์แฟงแบบว่า <coughs> มาข้างหลังแบบเงียบๆนะแล้วก็จับมันมัดกับต้นเสาใต้ห้างทุกคน ไหวเปล่าอยู่เปล่าอยู่เปล่า
ไง มึงคิดว่ามึงแน่จริงเหรอ ฮะ
ระวังนะระวังนะระวังระวังนะระวังมันหลุดออกมานะระวังนะ ทุกคนไม่ได้แฝง ใช้เชือกคมมัดมันนะ มันมันจะแสบร้อนนะไม่ได้แฝง มัดคอมันจะได้มัดป่ะ
มัดมัดมันหลุดไม่ได้หรอก
โอเคทุกคน
มึงจะแน่จริงได้แค่ไหนวะฮะ วันนี้มึงไม่รอดแน่
ใช้มีดใช้มีดเลย เสกใส่มันเลยฟันใส่มันเลย
มึงหยุด มึง อย่าคิดไปล้างแค้นใครอีก สมิง กูบอกมึงไว้เลย ขออนุญาตเอาไฟฉายผมก่อน
ระวังนะระวังนะระวังนะระวังข้างหลังนะ เรามาช่วยไหมไหวไหม
ไหว
ระวังนะ <coughs> ตอนนี้ก็ถือว่าเราสามารถหลอกล่อมันออกมาได้แล้วก็พี่เจแฟงสามารถนำเชือกอาคมมัดมันได้นะทุกคนนะ
ถ้ามึงไม่หยุดมึงเจอแน่
ระวังนะพี่เจแฟงระวังนะ
มึงจะหยุดไม่หยุด ฮะ มึงจะหยุดไม่หยุด
มันเงียบไปมันเงียบไปมันเงียบไปพี่เจแฟงมันเงียบไป
เพื่อน มันไม่กล้าละมันกลัวแล้วละ
มันเงียบไปมันเงียบอะมันมันมันแสบร้อนป่ะโดนเชือกอะ
แสบดิ เนี่ยพันรอบตัวมาเลยมันอยู่ไม่ได้
พี่เชือกพันคอพันล้างพันหัวมันนะทุกคนนะ
หยุด บอกให้มึงหยุดใช่ไหม
ระวัง
มึงไม่หยุดเหรอฮะ
อย่าเขาใกล้เกินนะพยายามอยู่รักษาระยะรักษาระยะอย่าใกล้เกิน
อยากลองดีใช่ไหม อยากลองดีใช่ไหมฮะฮะ
เฮ้ยระวัง ระวังเพื่อนระวังระวัง
มึงลองดีใช่ไหม
พยายาม มันจะแฝงความพยายามตีคู่นะให้มันแบบว่ากลัวนะคนนะ
เงียบ มึงจะลองดีใช่ไหม ฮะ บอกให้มึงเงียบ
ทีนี้มันเงียบจริงนะมันไม่กล้านะ ระวังเด้อระวังเด้ออย่าอย่าประมาทนะ
เงียบเงียบ เรียกว่า
เฮ้ยมันคำรามมันสั่นมันสั่นมันคำรามมันสั่น เฮ้ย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 มันจะแฟง
เฮ้ย ช่วยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยใหญ่มีสมิงพานี่วะ
เฮ้ยมันมาเนี่ยวะมันมันมาไงวะเฮ้ย
สมิงพามาช่วยมัน หยุด หยุด
เฮ้ยมาไงวะ
ใหญ่ลงมาลงมาลงมาพวกลงมา
ทุกคนขอลงไปช่วยพี่แฟงก่อนทุกคนนะ ไม่ได้แล้วทุกคนไม่ได้แล้วมันมาสองตัวทุกคน
ลงมาลงมาลงมา มันมีสมิงพระ ลงมาลงมาลงมา
รอเพื่อนแป๊บแป๊บนึงรอเพื่อนแป๊บนึง
ลงมาลงมา ไม่ต้องกลัวเฮ้ยมันนี่นี่สมิงพระ
ที่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยใหญ่มันหลุดได้เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยพี่แฟงระวัง
มาดิ ใจลงมาเร็ว
ลงอยู่ลงอยู่
รอดได้เลย
เฮ้ยต้องทางต้องทางต้องทาง
มาเลย แน่จริงมา
มา
สมิงพระช่วยมัน
มา ไงวะไงวะ
นี่ทุกคน สมิงพระอยู่ๆก็มาช่วยมันนะ
มันโผล่ไงวะมันจะอยู่พระเฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ย แฟงเชือกมันเอาไม่อยู่เหรอวะ
เฮ้ยมันก็มัดมันแน่นแล้วนะเว้ย
เฮ้ย มันเชือกเอาไม่อยู่อ่ะ เฮ้ยมันกัดเชือกมันแฟงมันกัดเชือก มันกัดเชือก มีดมีดมีดไหนมีดไหนเอามีดมา
นี่นี่
ไปมึงทุกคนขอเอาเชือกก่อนนะเดี๋ยวไปฟาดมันทุกคนนะ
เชือกเชือกฟาดมัน เอาเชือกฟาดเชือกเร็ว
เฮ้ยมันหลุดไงวะไม่ใช่มันรอมึงเผลออะ
ไม่จะมีพามาจากไหนวะ นี่ไง
มึงมามึงมา
ได้เชือกมา เชือก
เฮ้ย เฮ้ยมันหัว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 มา มา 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 มา
ไม่กล้าเข้าใกล้
มา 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 มามา
ระวัง ระวังนะสมิงพระตัวเนี้ย
มึงดูมึงดูฝั่งนู้นมึงดูฝั่งนู้น
โอ้ย
ระวังระวังระวัง เฮ้ย
สมิงพระดิ
ไม่จะแฝงระวังไม่จะแฝงอย่าเผลอนะอย่าเผลอนะ
ครับอยู่ๆสมิงพระเนี่ยโผล่มาช่วยมันนะ ไม่รู้มันมาจากไหน
เฮ้ยมันร่วมมือกันเหรอวะพระสัน
ไม่รู้ว่าร่วมมือกันหรือเปล่า
เหมือนมันบอกว่าสามารถส่งจิตหากันได้อะ
เดี๋ยวเอาเชือกลงอาคมมานี่
เฮ้ยไปหากันไปหากันไปหากัน
เอาเชือกลงอาคมมา
ไปหากัน มึงเข้ามามึงเข้ามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เฮ้ยมาสองตัวเฮ้ยพระสันมันมาสองทางพระสัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มามา
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อ แบงค์ทำมาก่อนทำมาตรงนี้ก่อนทำตรงนี้ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
นู่นนู่น
ไหนวะ
อยู่นู่นมันหลบอยู่นู่นกัน
ไหน
นี่นี่นี่
หลังพุ่มไม้เหรอ
ใช่ เราต้องระวังตัวเขาแล้วล่ะ
คน ใช่ไหมส้มๆใช่ไหมไอ เหมือนเป็นชุด
ใช่ใช่สมิงพระ
มันเป็นในที่พิงพาทุกคนนะ
มันเป็นสมิงพระ
ส้มๆเหมือนจีวรนะทุกคนนะ เอากันต่อ เฮ้ยมีสองตัวพลังมันเพิ่มขึ้นด้วยวสัน
นี่ไงนี่ไง เหมือนจะหยิบไม้มาวะ
ไหน
นั่นน่ะ นั่นไม่ไม่ต้องกลัว
นิ่งไว้นิ่งไว้ทุกคนนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวกูจะแอบ
มา
กูจะฟาดมันจะ
ให้กูลอกไหมให้กูลอกมาไหม
ลอกลอกมาลอกมา
มา มา มา
ถ้ามันขึ้นมาปุ๊บมึงโลบเลยนะกูจะฟาดมัน
มา มามา
เฮ้ยสมิงพระมันนั่น
มันอ้อมหลัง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  มันอ้อมหลังระวังระวังอ้อมหลัง ระวัง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเรามีเชือก เรามีเชือก
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูดูสมิงพระไว้
มา มา
แน่จริงก็มา
มา
มันจะ
มา
มันจะจับไว้
มา
มันจะทำร้ายเรา ล่อมันตัวนี้มึงล่อมากูจะฟาด
มามาขึ้นมา
ล่อมันขึ้นมา
ขึ้นมามาดิขึ้นมา
ล่อมันขึ้นมา
ขึ้นมา
เฮ้ย สมิงพระมาอีกแล้ว เดี๋ยวมึงจัดการสมิงพระแล้วกูจะจัดการในตัวนี้
มามามองไว้มองสิ่งผาให้ มา
ขึ้นมา
ระวังนะระวังนะฝั่งนี้กูคุมให้ มันสิ่งผามันจะรูปร่างเล็กกว่ามันนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยระวัง เฮ้ยเฮ้ยมันมันเอามันเอาหินโยนใส่กูมันจะแฝง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มา เฮ้ยทุกคนนะเฮ้ย เฮ้ย
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เฮ้ยกูแต่ว่าเอาไม้โยนใส่กูไม้ก็หิน
สมิงพระมันมันจะรุนแรงกว่าเว้ยมันชอบหาของมาสู้กับเราแต่สมิงตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่หรอก
เฮ้ย
แล้วมันก็แปลงกายได้หลายคนให้ตัวเนี้ย
เฮ้ยมันโยนใส่วะพี่แซงมันโยนใส่วะเฮ้ยมันโยนใส่เราวะ มา แล้วจริงอย่าเพิ่งอย่าโยนดิมาสู้ตัวตัวตัวมาตัวตัวเลยมา
มันไม่กล้าขึ้นมาหรอก
ฟันที่หลังเวอร์เลยมึง มา นะโมตัสสะภะคะวะโตนะโมตัสสะภะคะวะโต มา
อ๋อจริงขึ้นมา
เฮ้ย มันไม่ยอมมันไม่ยอมมันจะเอาให้ได้นะพี่แฟง เฮ้ยโดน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 เฮ้ยมาช่วยกันมาช่วยกันมาช่วยกันเฮ้ยพี่แฟง
ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมา
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อย่าตามมันไปนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันมันช่วยกันอะมันจะแฟงใช่ปะมันช่วยกันใช่ปะ
อย่าตามมันอย่าตามมัน ถอยถอยถอยอย่าตามมัน มันอันตรายอย่าตามมันอย่าตาม
มาทำมาก่อนทำมาก่อนทำมาก่อน
อย่าตามอย่าตาม
ถอยมาถอยมาถอยมาก่อนถอยมาก่อน ทุกคนเมื่อกี้มันเห็นชัดมากนะไอ้สมิงพามันมาดึงหลังสมิงไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ มันดึงให้
หนีเพราะว่ามันเห็นว่าสมิงไอ้ตัวเนี้ยมันโดน
ถอยห่างจากพวกเราไง มันไม่มาแล้ว
เอ่อเชือกอาคมมาฟาดโดนตัวมันก็เลยออกมาช่วยกันนะทุกคน
ใช่ทุกคน เมื่อกี้ผมฟาดโดนเต็มเลยนะครับ เหมือนมันจะเจ็บตัวแล้ว
ใช่
เอาไงดีวะยายกลับกันไหม
ฤทธิ์เดชยิ่งดึกยิ่งฤทธิ์เดชสูงอะตอนเนี้ย
ใช่กลับกันดีกว่าพวก
ทุกคน ผมว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มยิ่งงานยิ่งแย่ยิ่งดึกยิ่งน่ากลัวนะ
ว่าถ้าเราอยู่สองคนอันตรายแน่ นี่ทุกคนสูงมากครับ
เสียงคำรามไปเป็นแฟนกลับก่อน
กลับดีกว่าทุกคน
เชื่อกูเพราะว่าตอนนี้ยิ่งยิ่งดึกยิ่งน่ากลัว
ยังไงก็
ไปทุกคน เดี๋ยวผมกับมิสแฟงขอ กลับก่อนเพราะว่าตอนนี้
แล้วมันไม่กล้าเข้าใกล้เรา
มันมีสองตัวทวีความรุนแรงขึ้นอีก มันเพิ่มความรุนแรงเข้าไปอีกเพราะมีสองตัวทุกคนไป
ไปเร็ว
ไงก็ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เรานะ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ใจด้วยหนึ่งสองสามไปเลย เดี๋ยวเจอกันที่นี่
ทุกคนผมว่าเป็นคลิปหน้าทุกคนขอกลับบ้านก่อนนะทุกคน
เดี๋ยว ทุกคน ไปเลยใจเย็น
ดึกมากแล้วทุกคนไป